จับจริง แจกจริง แจกแล้วทองล้านที่ 7 และนี่คือชมหน้าเศรษฐีทองล้านคนใหม่ ที่ได้พลิกชีวิตกับ CARABAODANG
ก็ตกใจ ว่าเขาโกหกเราหรือเปล่าคาราบาวไม่ได้โกหกเขาแจกทองล้านจริง ว่าจะไปปลดหนี้บ้านและอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ ต่อยอดว่าจะเปิดร้านตัดผม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่ 3 ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีทองล้าน รอให้คุณลุ้นเป็นผู้โชคดี รวมถึงมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click 125 คันนี้ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวาน ที่ได้รับมอไซค์คันที่ 751 คุณลือศักดิ์วิไลเกษม จากจังหวัดชุมพร
บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้ทองล้านแล้วครับ
แจกเยอะ แจกทุกวัน แจกต่อเนื่องกันตลอดปี แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกัน
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3
เราแจกกันทุกวันต่อเนื่องแจกแบบนี้ตลอดจนถึงสิ้นปีไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ลาย
ครับ
Limited Edition 200 คัน
ครับ
หรือทองล้านมูลค่า 1 ล้านบาทแจก 7 ครั้ง รวมมูลค่าของรางวัล 17.8 ล้านบาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณคนไทยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนและอุดหนุนเครื่องดื่ม CARABAODANG มียอดขายอันดับหนึ่ง
ทั้งหมดทั้งมวลของรางวัลที่ได้ไปเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้เอาไปเพื่อต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้กันนะครับ
ใช่ค่ะบางคนเอาไปลงทุนเปิดร้านอาหาร
เฮ้ย
อย่าง
ร้านอาหารเหรอ
เพื่อนดิฉันเนี่ยที่เขาเปิดร้านอาหารแล้วก็ให้คุณช่วยคิดสโลแกนเขาที่แล้วอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ใช้ไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง
เจ๊งแล้วเหรอ
<laughs> เขายังอยู่ดีแต่ว่าสโลแกนคุณอ่ะไม่เอาไม่ work ก็เลยนี่ดีกว่าดิฉันเห็นผู้ช่วยดิฉันละนู่นไง
เอา เฮ้ย น้องสาวบาวแดง
สาวๆ ใช่
คุณจะไปถามเธอเหรอ
ถูกต้องเห็นสวยๆแซ่บๆแล้วรวยมากขนาดนี้เขาต้องมีไอเดียดีแน่นอน
พอได้ไหมจ้าส่งสัญญาณหน่อยเฮ้ยได้แฮะ
บอกแล้วว่าได้งั้นขอหนึ่งไอเดียหน่อยค่ะ
อาหารที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดเท่าคนขาย
มาผมชอบ
เดี๋ยว
กินเผ็ดกินเลยได้ไหม
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนคุณอย่าวู่วาม
อย่าเล่นกับไฟนะอย่าเล่นกับไฟนะจะบอกให้
แหม
อยากกินเผ็ดอยากกินเผ็ด
ใจเย็นก่อนพ่อคุณเอาน้ำลูบก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฟังไอเดียอีกคนนึงก่อนว่าไงคะน้องสาวเบาแดง
มีคน ได้เลยได้เลย
อร่อยครบรสเพราะของสดสุดๆ
สุดสุดสุดคุณชนะ
โอ้ยมันสดจริงป่ะต้องลองนะ เอางี้ใส่ถุงรวมกันมาเลยผมเอาหมด
ชอบนะดิฉันก็ชอบทั้งสองสโลแกนเห็นไหมให้น้องเขาช่วยคิดดีกว่าคุณเยอะเลย
สุดยอด ขอบคุณน้องสาวบาวแดงด้วยนะจ๊ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
น่ารักจริงๆเลย
อ้าว บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไอเดียเนี่ยมันดีเหมือนกับกิจกรรมของเราก็ดีดี
คือ
กิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 3 นี่แหละ
ถูกต้องแล้วครับ
ที่เราแจกมอเตอร์ไซค์ด้วยแจกทองล้านด้วยเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีกันได้ง่ายๆเลย
ครับอ่ะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition ไปลุ้นพร้อมกันเลยจ้า
โอ้ยเลยพี่น้องครับ
เลย
คือมันเป็นภาพที่สวยงามจริงๆนะ
มองสิมองไปมองมาโอ้โหมันละลานตาเลยจริงๆนะคะแต่มันจะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์คันนี้ไป
ใช่แล้วล่ะครับ ได้หรือยัง
ยัง
เกือบอ่ะ
ยัง
โอ้ย
อีกนิดเดียว
เอา
ยัง
ได้แล้วได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณบุญทันชูพรหมวงศ์จากจังหวัดปทุมธานี ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับคุณชิสา
ได้ไปอีกแล้ว 1,000 เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพพลิกชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวกันนะส่วนใครอยากโชคดีแบบนี้ก็อย่าลืมเขียนบีบส่งกันเข้ามานะคะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราเพราะมีของรางวัลรวม
17.8 ล้านบาท
17.8 ล้านบาทโอ้โห
อย่างที่เห็นด้านหลังครับ CARABAODANG เนี่ยเขายืนราคาที่10 บาทเหมือนเดิมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
10 บาท ดื่มได้ดื่มดีดื่มแล้วก็ดื่มอีกดื่มเสร็จแล้วก็ส่งมาได้เลยจะได้ลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านได้ง่ายๆค่ะ
เราก็พูดประจำบอกให้ส่งเลยส่งเลยส่งมาเลยแต่บางทีคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทันได้ดูและยังไม่ทันได้เข้าใจถึงกติกา
ค่ะ
งั้นไปติดตามกติกากันก่อนเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์200 คัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคม ถึง 22 พฤศจิกายน 2567